ครับวันนี้ ยี่สิบสาม นะฮะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม อ่า จากร้านมินิโปรเจคเตอร์นะครับ มินิโปรเจคเตอร์ Thunder Pro ตอนนี้นะฮะ สินค้าเข้ามาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี Thunder สองร้อย with Android นะครับ มาใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ Thunder สองแปดศูนย์ นะครับ สองพันแปดร้อย ลูเมนเข้ามาใหม่ด้วยนะฮะ ที่ยังไม่เคยนำเข้ามานะครับ ตอนนี้สินค้าก็ อ่า มาถึงออฟฟิศเรียบร้อยกำลังเตรียมทำการ test นะฮะ test สินค้าทุกชิ้น นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวสินค้ากันนะฮะ สินค้า อ่า เนี่ยนะฮะ อันนี้คือตัว Thunder สองร้อย with Android นะฮะ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ได้นะครับผม สีดำล้วนนะฮะ วัสดุแข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้นนะฮะ เพราะโรงงานผลิตมาโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ปุ่ม button ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ ตอนนี้ใหม่ๆสดๆนะฮะ มีพลาสติกคลุมนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ เชื่อมต่อด้านหลังนะครับ เหมือนเดิม โอเค นะครับ รอติดตามนะฮะ ก็เดี๋ยวจะผมจะทำตารีวิว ให้ให้ชมกันนะฮะ เมื่อทำการตรวจสอบเช็คสภาพเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ จากร้านมินิโปรเจคเตอร์ Thunder Pro ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ รอติดตามรีวิวต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ